ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรื่องงานสร้างบ้านงานบ้านๆนะครับผมค่าแรงของผู้รับเหมานะครับที่สร้างบ้านให้เราเขาควรได้เท่าไหร่นะครับผมควรได้กี่บาทต่อวันนะครับ ผมเอาต่อวันแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ค่าแรงของช่างของเรานะครับ คือเราก็จะรู้อยู่นะครับ ช่างก็จะมี 500 600 700 คืออันนี้ของผมเองนะครับเอาส่วนตัวผมเองผมทำงานอยู่แถวอุดร ผมจ้างช่างทีมงานของผมเนี่ยสูงสุดอยู่วันละ 700 แต่ที่อื่นผมไม่รู้นะครับ ผมว่าอาจจะได้สูงกว่าหรือต่ำกว่านั้นผมไม่รู้ แต่ว่าขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบของงานคือผมเนี่ย เป็นผู้รับเหมารายเล็กๆนะครับ ผมก็มีทีมงานของผมหลายๆช่างนะครับผมแต่ผมช่างที่ผมจ้างช่างก็คือรับผิดชอบงาน ให้ผมเนี่ยมากที่สุดผมให้700 บาทนะต่อวัน ก็จะมี 600 500 อันนั้นก็แล้วแต่นะครับผมก็จะประมาณนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะตัดเหมาหมดเลยนะครับผมตัดให้ทีมงานผมเหมาเพราะว่าบางท่านช่างบางคนเขามีความสามารถผมก็ตัดให้เหมาเลย ตัดให้เหมาค่าแรงไปเลยนะครับ โดยที่ผมนั้นไม่ต้องไปดูแลมากเพราะว่าผมบอกงานเพื่อเขาเข้าใจนะคืออันนี้วิธีของผมนะครับผมทีนี้ ตัวช่างของเราเราจ้างวันละ700และตัวผู้รับเหมานะครับที่สามารถ control บ้านให้เราเนี่ยให้ลูกค้าเนี่ยจนเสร็จทั้งหลังได้เนี่ย เขาควรได้เท่าไหร่นะผม คืออย่างของผมเองนะครับ ไม่ใช่ว่าผมได้เยอะกว่าลูกน้องนะครับ บางวันผมได้น้อยกว่า บางวันผมได้มากกว่า แต่ความรับผิดชอบของผมนะครับ มีทุกอย่าง คือค่าใช้จ่ายก็จะมีมากกว่าอยู่แล้วนะครับผม คือบางวันผมอาจจะได้มากกว่า แต่บางวันได้น้อยกว่า แต่ส่วนใหญ่เลย ไม่ได้เท่าลูกน้องนะครับ ผมส่วนใหญ่นะครับผมก็คือจะได้น้อย ได้เท่าๆกัน แต่ว่าบางทีเรามีค่าใช้จ่ายสมมติเราได้700แต่เราก็มีค่าน้ำมันค่าอะไรด้วย เพราะฉะนั้นรายได้ของผู้รับเหมาสร้างบ้านให้เราไม่แน่นอนนะครับผมไม่แน่นอน ถ้าประเมินค่าต่อวันเนี่ยอาจจะตอบไม่ถูกนะครับผมนะครับ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ ท่านใดมีความเห็นต่างๆ อย่างอื่นนะครับ ก็ลองมาเล่าสู่กันฟังดูนะครับ ว่าเป็นแบบไหนบ้างนะครับสำหรับการรับเหมาสร้างบ้านของเรานะครับผมครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ